สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนสายพาน ฮอนด้า Forza นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ประแจจับชามครับ บล็อกเบอร์สิบครับ บล็อกเบอร์แปด บล็อกหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ ข้อต่อหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ บล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ บล็อกเบอร์สิบเจ็ด ก๊อกแก๊กหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ ก๊อกแก๊กหนึ่งส่วนสองนิ้ว หัวแปรงหนึ่งส่วนสองเป็นหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ บล็อกไฟฟ้า ไขควงหัวแฉกนะครับ ถุงมือ ผ้านะครับ เอาไว้เช็ด แล้วก็สายพานนะครับ สายพานใหม่ที่เราจะเปลี่ยน
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นไขควงหัวแฉกนะครับ จากนั้นจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ เบอร์ห้า สามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยครับ เบอร์ห้า จะใช้ก๊อกแก๊กอย่างนี้ก็ได้ครับ ปรับไปซ้ายมือขันออก หรือว่าจะใช้เป็นบล็อกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ใช้หัวแปรงหนึ่งส่วนสองเป็นหนึ่งส่วนสี่นิ้ว แล้วก็ขันออกแล้วก็น็อตสามตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม ไอ้ตัวนี้ผมพอดีน็อตมันเสีย ก็เลยเปลี่ยนเป็นเบอร์เล็กตรงนี้เป็นเบอร์สิบนะครับ ตัวบล็อกไฟฟ้าใช้ไม่ได้ มันติด ก็ใช้เป็นก๊อกแก๊กแทน ตัวนี้ไม่ต้องถอดออกมานะครับ ง้างออกไปอย่างนี้ จากนั้นก็เป็นน็อตเบอร์แปดนะครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สิบเอ็ด กับตัวกลางนี้ครับ ตัวน็อตจะมีสามขนาดนะครับ มีตัวยาวตัวกลางและตัวสั้น ตัวยาวเนี่ยจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ ส่วนตัวขนาดกลางจะมีสองตัวที่เป็นใส่โบทครับ จะมีตำแหน่งนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ สองจุดนะครับ ที่เหลือเป็นน็อตสั้นหมดเลย จากนั้นให้งัดนะครับ ดึงออกมา จะถอดยากนิดนึงนะครับ จะถอดนาน แน่นมากครับ ถอดไม่ออก เดี๋ยวผมจะถอดกรองอากาศออกก่อนนะครับ จะได้มีตำแหน่งงัดเพิ่มตรงนี้ แล้วก็ด้านบน เบอร์สิบ แล้วก็ หัวแฉกนะครับ มีอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด กรองอากาศมีน็อตอยู่สามตัว แปดพันโลละสกปรกพอสมควร เดี๋ยวอาจจะต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ วิธีเปลี่ยนกรองอากาศก็ เอาตัวใหม่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็ประกอบกับ ไม่ยากนะ ออกมาแล้วนะครับ แกะยากนิดนึง เดี๋ยวมาถอด ชุดชามหน้ากับชุดคลัตช์นะครับ ชามหน้าจะเป็นเบอร์ สิบสี่นะครับ ส่วนชามหลังตัวนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ด วิธีการถอดมี สองวิธีนะครับ ใช้ตัว ล็อกชามนะครับ มันจะเป็น ก้ามปูอย่างเงี้ยนะครับ ปรับให้พอดีนะครับ แล้วก็เอา สวมเข้าไปในรู แล้วเอาตัว นี่ครับหมุนออก วิธีนี้มันใช้แรงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น บล็อกไฟฟ้า หมุนทวนเข็ม ก็ถอดน็อตตัวนี้ออก แล้วก็มันจะมี แหวนอยู่นะครับ ก็ ใส่ไว้ เป็นคู่ แล้วก็ถอดชามหน้า ก็ ยัง พอใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ชุดคลัตชชามหลัง นี่ก็จะเป็น สายพานตัวเก่านะครับ ที่เราถอดออกมา จะเห็นว่าสภาพยังดีอยู่นะครับ ยังไม่มีรอยแตกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เป็น อะไหล่นะครับ สำรองเกิดสายพานเส้นหลักขาดนะครับ เราก็จะเก็บติดตัวรถไว้เลย โอเค ทีนี้มาดูสายพานตัวใหม่นะครับ อันนี้ของ น่าจะของ Honda แท้นะครับ Genius Part มีรหัสโค้ดของ Honda นี่ของใหม่นะครับ ยี่ห้อ มิตซู บูชิ แล้วก็มีรหัส ตรงนี้เป็นรหัสของ Honda นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดชามหน้ากันนิดนึงนะ ก็ต้องเอามือ ประกบข้างหลังไว้นะ แล้วก็ดึงลง อ๋อ ฝุ่นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูก่อน อันนี้จะ เป็นแผ่นยางรองนะครับ ยัง แน่นอยู่ ไม่หลวมมาก ก็ยังใช้ได้ครับ อันนี้จะเป็น ตุ้มถ่วงน้ำหนักนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่าเม็ดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดออกมาเช็ดนิดนึง ยัง กลมอยู่ ก็เดี๋ยวใช้ไปก่อนครับ ข้างล่างนี่ฝุ่นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บนึงครับ เป่าฝุ่นออกก่อน แล้วก็เช็ด ตัวเม็ดนี่มันเท่ากันทุกตัวเลยนะครับ เป็นเม็ดเดิมโรงงาน แต่ถ้าใครใช้เม็ดแต่งต้อง มาร์กตำแหน่งไว้ด้วยนะครับ ว่าเม็ดไหนใส่ ตัวกี่กรัมนะครับ อันนี้ก็ถอดได้นะครับ ตัวบูท ใครมีปืนเป่าลมก็เป่าได้นะครับ หรือว่าเห็นเขาถอดไปแช่น้ำมันนะครับ แต่ผมจะเช็ดออกแค่คร่าวๆนะครับ นี่เป็นจระบี อัดเฟืองไทยนะครับ จะรูปแกนบูทนี้นิดนึงครับ มันแห้งมาก ใส่ไปแค่นิดเดียวนะ เดี๋ยวมันจะ เลอะชุดชามแล้วก็สายพานนะ สายพานมันจะลื่น นี่เม็ดเดิมนะครับ โอเค หกเม็ดนะครับ อันนี้เป็นเม็ดเดิม ก็ยังพอใช้ได้นะครับ ยังเรียบอยู่ ไม่ได้เป็นเหลี่ยมนะครับ ถ้าเกิดเม็ดมันสึกครับ มันจะเป็นเหลี่ยมเลยครับ เท่าที่เคยเจอ มันจะขึ้นไม่ smooth นะครับ มันจะสะดุด ตัว แผ่นรองตรงนี้ก็ใส่กลับเข้าไป ต่อไป ชามหลังนะครับ ชุดคลัตช์ อันนี้คลัตช์ก็ อันนี้เป็นผ้าคลัตช์นะครับ ของ Forza Gen หนึ่ง Gen สอง จะมี สาม ก้อน ของตัว Gen สาม นะครับ ตัวหรือว่าตัว สามร้อยห้าสิบ ซีซี จะมี ห้า ก้อนนะครับ ไอ้ตัว สาม ก้อนนี้จะมีปัญหาว่าออกตัวมันสั่นอยู่นะครับ มันจับไม่ดี ส่วนตัว สามห้าศูนย์ จะไม่มีปัญหาเรื่องการออกตัวสั่นนะครับ อันนี้ ก็ น่าจะเป็น คลัตช์เดิมโรงงานครับ นี่ยังมีความสูงอยู่ประมาณ มิลหนึ่งก็ยังใช้ได้อยู่นะ ต่อไปตัวกะโหลกคลัตช์นะครับ กระโหลกคัดอันนี้จะ ไหม้นะครับ คัดคัดไหม้ต่อไปขึ้นห้อยข้องหมูมา ผิวไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ละ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีตังก็ค่อยเปลี่ยน ต่อไปนะครับ วิธีการใส่สายพานนะครับ ตัว ชามหลังมันจะมีชุดคลัตช์แล้วก็มีสปริง อยู่ตรงนี้ครับ สายพานจะลงในร่องนี้ ตัวชามหลังจะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่สายพาน วิธีการใส่นะครับ ให้อ่านตัวหนังสือได้นะครับ ดูจากด้านบน อย่างเงี้ยครับ สายพานจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ให้เราเวลาเราดูอย่างเงี้ย จะอ่านตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขตรงนี้ได้นะ โอเคครับ เราก็จะประกอบกลับนะครับ ใส่ชามหน้า ตัวในเข้าไปก่อนนะครับ มือเนี่ยต้องจับ ตัวด้านหลังเนี่ยครับ บีบเข้าไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะหลุด โอเค ใส่เข้าไปจนสุดนะครับ เช็ดจระบีออก เดี๋ยวมันจะ ทำให้สายพานลื่น สายพานนะครับ ตัวใหม่ ใส่เข้าไปในร่องอย่างนี้ครับ ให้ตัวหนังสือมัน อ่านออกนะครับ ตัวหนังสือเวลาเรามองจากด้านบน แล้วก็ใส่เข้าไป ทีนี้ สายพานใหม่มันจะตึงมากนะครับ ถ้าเราใส่ชามหน้าเข้าไปเลยตรงนี้ มันจะบีบ สายพานตรงนี้นะครับ แล้วมันจะ สายพานมันจะวิ่งขึ้นข้างบนไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือ บีบชามหลังนะครับ ดึงตัวนี้เข้าหา เนี่ยครับ แล้วสายพานมันจะลงไปในร่อง สายพานมันก็จะลงไปในร่องนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ย มันก็จะไม่กินสายพานนะครับ จากนั้นก็ใส่ชามหน้าเข้าไป แล้วก็ใส่น็อตครับ บีบให้มันตึงนะครับ แล้วก็ โยกดูว่า มันวิ่งได้หรือเปล่า จากนั้นก็ใส่กระโหลก กลับเข้าไป แล้วก็บูท บูทตัวนี้จะมีอย่างเงี้ยด้านที่มันใหญ่กว่าเข้าไปข้างใน แล้วก็ใส่น็อต สังเกตว่า สายพานนี้มันขยับได้นะครับ ก็คือมันไม่โดนหนีบ โอเค เดี๋ยวผมจะยิงชามหลังก่อนนะ เบอร์สิบเจ็ด ต่อไปชามหน้านะครับ เบอร์สิบสี่ หมุนดูว่ามันหนีบสายพานหรือเปล่า นี่นะครับ ขยับได้ ก็ไม่หนีบนะครับ เนี่ยนะครับ มันไม่หนีบสายพาน เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะครับ เราเช็คความเรียบร้อยนะครับน็อต ขันเรียบร้อยแล้ว สายพานไม่หนีบนะครับ แล้วก็ ใส่ฝาครอบแข็งกลับเข้าไปนะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกครับมันจะมีบูทรองอยู่สองจุดนี้ อย่างที่บอกนะครับน็อตสามขนาดนะครับ ตัวยาวสุดเนี่ยใส่ตรงกลาง ตัวกลางเนี่ยใส่ มุมสองจุดนี้นะครับ ที่เหลือก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบพลาสติกเข้าไปนะครับ ตัวฝาครอบนี่ไม่ต้องใส่แน่นนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็น็อตเบอร์สิบ ตรงนี้นะครับ อย่าลืม หนึ่งตัว จากนั้นก็ฝาครอบตัวหน้านะครับ แล้วก็หกเหลี่ยม เบอร์ห้า สามตัวนะครับ ขันแค่ พอตึงมือหน่อยๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มา ให้ชมกันอีกแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ